ขอน้อมกราบองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ขอเสนอธรรมะในหัวข้อ อานิสงส์บุญถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานอย่างไร ให้ได้บุญสูงสุด ท่านผู้ฟังครับ สังฆทานมิได้หมายถึงการถวายถังเหลืองที่บรรจุสิ่งของจตุปัจจัยแต่พระสงฆ์ตามมโนภาพในใจคนทั่วไป แต่สังฆทาน คือทานที่มุ่งเจาะจงไปในหมู่สงฆ์ โดยไม่เลือกถวายเฉพาะรูปใดรูปหนึ่ง ถวายให้เป็นสิทธิกลางแด่คณะสงฆ์ เพื่อคณะสงฆ์จะจัดสรรแบ่งปันต่อไป การถวายสังฆทาน แม้ถวายพระภิกษุเพียงรูปเดียว แต่ถ้าท่านมารับถวายในนามตัวแทนสงฆ์ ก็จัดว่าเป็นสังฆทานเช่นกัน สังฆทานเป็นทานที่ขยายใจให้กว้างไปในความเป็นหมู่คณะ คือเพื่อให้เป็นประโยชน์แด่พระสงฆ์โดยส่วนรวม ไม่เหมือนปาติบุคลิกทาน ซึ่งเป็นทานที่เลือกถวายเจาะจงแด่พระที่คุ้นเคย หรือที่ตนศรัทธาเท่านั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสรรเสริญสังฆทานว่า มีผลมากกว่าปาติบุคลิกทานดังนี้ เราไม่กล่าวว่า ปาติบุคลิกทานมีผลมากกว่าสังฆทานด้วยปริยายอะไรเลย สังฆทานเป็นประมุขของผู้หวังบุญ พระสงฆ์นั้นแลเป็นประมุขของผู้บูชา และเป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก ไม่มีเนื้อนาบุญอื่นยิ่งกว่า ผลานิสงส์ของสังฆทานกับปฏิบุคลิกทาน มีอานิสงส์ต่างกันอย่างไร ผมขอน้อมนำเรื่องเล่าถึงธิดาสองพี่น้องความว่า สมัยหนึ่งมีธิดาสองพี่น้อง ชื่อภัททาและสุภัททา บิดาของพวกเธอเป็นอุปถากพระเรวตะเถระ ต่อมานางภัททาผู้เป็นพี่สาวได้แต่งงานไป แต่พอรู้ว่าตัวเองเป็นหมัน จึงขอให้สามีพาน้องสาวของตนคือนางสุภัททา มาเป็นภรรยาร่วมด้วยอีกคน เมื่อมาอยู่ด้วยกันแล้ว พี่สาวยังได้สอนน้องด้วยความปรารถนาดีว่า เธอต้องยินดีในการให้ทาน ไม่ประมาทในการประพฤติธรรม แล้วประโยชน์ในปัจจุบัน และในภพหน้าจะได้บังเกิดขึ้นแก่เธอ นางสุภัทธาผู้เป็นน้องสาว ก็ทำตามโอวาทของพี่สาว โดยตั้งใจสั่งสมบุญกุศล อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง วันหนึ่ง นางสุภัทธาได้ไปนิมนต์พระเรวตะเถระมาฉันภัตตาหารที่บ้าน พระเถระต้องการให้นางได้บุญมากขึ้นกว่านี้ จึงแนะนำให้นางมีโอกาสถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์ โดยท่านเมตตาพาพระภิกษุอีกเจ็ดรูป เพื่อให้เป็นองค์สงฆ์มาฉันที่บ้านด้วย นางก็ได้ถวายภัตตาหารแด่พระทุกรูปด้วย จิตใจเลื่อมใสยิ่งนัก อุปนิสัยในการถวายทานของทั้งสองพี่น้องนั้นแตกต่างกัน คือพี่สาวมักจะเลือกถวายเฉพาะพระที่ตนศรัทธาหรือคุ้นเคย แต่น้องสาวไม่ได้เลือกถวายเฉพาะเจาะจงรูปใด ครั้นละโลกไปแล้ว น้องสาวได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาในชั้นนิมมานรดี ส่วนพี่สาวได้ไปบังเกิดในชั้นดาวดึงส์ เป็นบริจาริกของท้าวสักกะเทวราช เทพธิดาสุภัทธาตรวจตราสมบัติของตนในชั้นนิมมานนรดีก็พบว่า สมบัตินี้เราได้มาด้วยการอยู่ในโอวาทของพี่สาว แล้วทำทานด้วยจิตที่มุ่งไปในหมู่สงฆ์ จากนั้นก็ตรวจดูสมบัติของพี่สาวตน ก็เห็นว่าพี่สาวได้ไปเกิดเป็นเทพธิดาในชั้นดาวดึงส์ ซึ่งต่ำกว่าตน นางจึงคิดที่จะอนุเคราะห์พี่สาว โดยลงไปหาที่วิมานของภัททาเทพธิดา พร้อมกับกล่าวเรียกชื่อของอดีตพี่สาวแสนดี ฝ่ายภัททาเทพธิดาเห็นเทพธิดาผู้แปลกหน้า จึงถามขึ้นว่า ท่านมีรัศมีรุ่งเรืองเกินทวยเทพชั้นดาวดึงส์ ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นท่านมาก่อน ท่านมาจากเทวโลกชั้นไหน จึงได้เรียกชื่อเดิมของข้าพเจ้าว่าภัททา สุภัททาเทพธิดาตอบว่า ฉันชื่อสุภัทธา ในภพครั้งยังเป็นมนุษย์ ฉันเป็นน้องสาวของพี่ ทั้งได้เป็นภรรยาร่วมสามีของพี่ด้วย ครั้นละจากพรหมมนุษย์แล้ว ก็ได้ไปเกิดในชั้นนิมมานนรดี ภัททาเทพธิดาจึงเอ่ยถาม ถึงบุพกรรมของน้องสาวว่า ทำบุญอะไรถึงได้ไปบังเกิดในชั้นเนียมมานนรดี ทั้งยังเป็นผู้สว่างไสวรุ่งเรืองมากเช่นนี้ สุภัททาเทวีจึงได้เฉลยว่า เมื่อชาติก่อนฉันมีใจเลื่อมใส ได้ถวายบิณฑบาตแปดที่ แด่สงฆ์ผู้เป็นทักขิไณยบุคคลแปดรูป เพราะบุญนั้นฉันจึงมีวรรณะงามเช่นนี้ ได้มีรัศมีสว่างไสวไปทั่วทุกทิศ ภัททาเทพธิดาถามต่อไปว่า พี่นี้ได้ถวายภัตตาหารแด่ภิกษุทั้งหลาย ผู้ประพฤติพรหมจรรย์มากครั้งกว่าเธอ แต่ทำไมยังเกิดในเหล่าเทวดาชั้นต่ำกว่าเธอ ส่วนเธอได้ถวายน้อยครั้งกว่าพี่ ทำไมจึงได้รับผลวิเศษเช่นนี้ล่ะ สุภัททาเทพธิดาจึงอธิบายบุพกรรมของตนเพิ่มไปอีกว่า พระเรวตะเถระมุ่งจะให้เกิดประโยชน์เพื่ออนุเคราะห์แก่ฉัน จึงบอกให้ฉันถวายแด่สงฆ์เถิด เพราะการถวายทานที่เป็นไปในหมู่สงฆ์นั้น มีผลมากกว่าการถวายทานเฉพาะเจาะจงบุคคล ทานของฉันจึงเป็นสังฆทาน ซึ่งมีผลหาประมาณมิได้ ส่วนพี่ถวายเฉพาะพระภิกษุเป็นรายบุคคล ดังนั้นทานของพี่จึงมีผลไม่มากเท่าฉัน ภัททาเทพธิดาได้ฟังก็รู้สึกอัศจรรย์ใจจึงกล่าวว่า น่าเสียดายจัง พี่เพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าการถวายสังฆทานมีผลมาก หากพี่กลับไปเกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง จะหมั่นถวายทาน มุ่งตรงต่อหมู่สงฆ์ และจะไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตอีกเลย จากนั้นสุภัททาเทพธิดา ก็ลาไปสวรรค์ชั้นนิมมานนรดีของตน ลำดับนั้น ท้าวสักกะทอดพระเนตรเห็นสุภัททาเทพธิดา ซึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองกว่าชาวสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหมด และได้สดับการสนทนาของเทพธิดาทั้งสอง จึงตรัสสรรเสริญผลบุญอันมากมายของสังฆทานว่า ดูก่อน ภัททาน้องสาวของเธอรุ่งเรืองกว่าเธอ ก็เพราะในชาติก่อนนางได้ถวายสังฆทาน ซึ่งมีผลไม่มีที่เปรียบได้ ความจริงในเรื่องนี้ ฉันเคยทูลถามพระพุทธเจ้า ครั้งประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏว่า ถวายทานในบุคคลประเภทใด ถึงจะมีผลมาก ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสตอบฉันอย่างแจ่มแจ้งว่า ชื่อว่าสงฆ์เป็นผู้ปฏิบัติตรง ตั้งมั่นอยู่ในปัญญาและศีล เมื่อมนุษย์ทั้งหลาย ผู้มุ่งบุญถวายทาน ให้ท่านเหล่านี้ ทานที่ถวายแด่หมู่สงฆ์ ย่อมมีผลมากกว่าถวายเป็นรายบุคคล แม้ว่าจะเป็นท่านผู้ปฏิบัติอริยมรรคสี่ หรือท่านผู้ตั้งอยู่ในอริยผลสี่ก็ตามที พระสงฆ์เป็นผู้มีคุณยิ่งใหญ่ไพฑูรย์ ไม่มีที่เปรียบได้ เหมือนทะเลที่ยากจะคาดคะเนได้ว่ามีปริมาณน้ำเท่านั้นเท่านี้ ฉะนั้นพระสงฆ์แลเป็นผู้ประเสริฐสุด เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้มีความเพียร พระสงฆ์เป็นเยี่ยมในหมู่นรชน เป็นผู้นำแสงสว่างแห่งพระสัทธรรม ที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศแล้ว มาชี้แจงแถลงไข ใครก็ตามที่ได้ถวายทาน มุ่งตรงต่อหมู่สงฆ์ ชื่อว่าเป็นทานที่ถวายดีแล้ว และบูชาโดยชอบแล้ว เพราะทานนั้นจะเป็นสังฆทานที่มีผลมากมาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญ กับความเป็นหมู่คณะส่วนรวมมากกว่าส่วนบุคคล หากมองในระยะยาว ถ้าปรารถนาให้พระศาสนามั่นคง เป็นที่พึ่งของมวลมนุษยชาติ ในยุคต่อต่อไปแล้ว ก็ต้องอาศัยการขับเคลื่อนของหมู่คณะสงฆ์ มิใช่จากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะการสืบทอดพระศาสนา เป็นภารกิจของศาสนทายาททุกรุ่นทุกคน ดังนั้นจึงเป็นเหตุเป็นผลว่า ทำไมการถวายด้วยใจที่มุ่งไปในหมู่สงฆ์ จึงมีผลมากกว่า การเลือกถวายเจาะจงรายบุคคล แม้ว่าเป็นผู้มีคุณวิเศษมากเพียงใดก็ตาม ก็ยังไม่เทียบอานิสงส์แห่งการถวายทาน ที่มุ่งตรงต่อหมู่คณะสงฆ์ได้เลย ดังนั้นเมื่อปรารภเหตุจะถวายทาน ไม่พึงเลือกที่รักผักที่ชังในตัวพระ พึงถวายเป็นสังฆทานอุทิศสงฆ์เถิดประเสริฐนัก ได้ทั้งบุญ ได้ทั้งประโยชน์ต่อพระศาสนา และอนุชนรุ่นหลังที่จะตามมาอีกมากมาย ขออนุโมทนาบุญและกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์ทุกท่าน ที่ให้ข้อคิดคติธรรมคำสอน เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตดีๆ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง และต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่า ให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ